โย ปากกูขยับตอนที่หูกูสดับรับเสียง beat ไอจวันเคล flow กูสลับกับสละขึ้นมาเขียนขีดให้มันลงกระ beat ไฮสัตว์ทำกูเชลทำมึงกระอัก flow สัตว์โทษทีกูไม่เป็น product เพราะกูมีแต่ skill ถ้ามึงยังไม่รักจริงๆให้ฟังต่อให้มึงดังกูก็ไม่ฟังไอ้พวกงั่ง flow กูทำมึงเปลวเปลวกูก็อยากฟังแล้วที่มันมีแอร์ที่จุดทำไมมึงทำอย่างนั้นมึงทำมันแม่ที่สุดเดี๋ยวมึงก็หายไปเหมือนแกที่จุดแล้วกูไม่ชัดพวกแรปพวกกูแชร์ไม่สัตว์รำคนตลายโคตรแดงจุดแบบแรปกูโนโกพอนแพ้ตินัมโซโล่ flow ทำมึงลองโอโนเพราะว่ากูโคตรโฟร์แวลเมริกันสโมกิ้งวีลงสตอรี่ชีตกูก็ทำอะไรอย่างแกมึงควรคอมีแดดี้ก็ปีชีตแล้วก็ออทิสติกแรปมึงลาลังมึงก็ฟอร์ปีดิดแรปกูไม่แคร์ที่มึงทอกิ้งชีตแล้วกูยึดอำนาจมึงก็คอมิวนิสให้มึงลองไปคิดที่ดีๆก่อนดิมึงไม่ใช่ Rapper ควรซอปิ้งดีโยโฟกูโฟกูแดกเรียบโฟโคตรมืดถึงว่าจะแดกเปี้ยงโฟส่งตรงมาจากที่บ้านโฟกูโคตรจริงทำพวกมึงดิ้นพลาดพวกเหมือนจะเจ๋งแต่ว่ายังใส่ยังแค่ตลาดพวกกูแรปจริงๆก็ทำเหมือนโกเลยสักอย่างหมอต้องปรับตัวกูตลกจัดจัดจุดยืนชัดเจนจะปรับทำเหี้ยมอะไรอ่ะ ครับ
ผมขอช็อตหนึ่งได้ไหม มองหน้าแล้วแรปหน่อยผมอยาก
รามเดิมนะครับพี่
รามอื่นก็ได้ผมอยากดูแววตา
ได้ครับ อ๋อ เขียนเพลงกันประจำเสียงเพลงบรรเลงดังแรปเป็นกิจวัตรมึงติดดีครับตอนเพลงมันดังถุยมาจากสลัมเป็นคำแสลงให้พวกมึงฟังเสียงกูยังตะแบงปลุกพวกมึงตื่นมาจากภวังค์ที่พวกมึงติดวังวนที่พวกมึงติดกันจนไม่อาจจะหลีกมันคงต้องว่ายเวียนกันต่อและอภิสิทธิ์ความจนมึงไม่มีสิทธิ์จะตะโกนมันเป็นระบบมึงต้องสงบแล้วก็เสงี่ยมกันก่อนเชิญพวกแม่งเหลี่ยมกันต่อและใครจะเปลี่ยนระบอบประเทศกูเสียยังออกไปอยู่นอกเอาแล้วยังไงก็รอมันเปลี่ยนไปก่อนจะเป็นเหลี่ยมหรือหลอกแล้วเราก็เสี่ยงกันต่อใครอยู่รอดกูก็ไม่รู้เหมือนกันเบื่อพวกบ้าอำนาจแต่ชอบธรรมชาติเติมกับตัวตลอดให้ลืมพวกเชี่ยเพราะว่าพันมันยากเสียงกูกำปนาตลามกูอาละวาดทำมึงอัมพาตก่อนจะพังทั้งชาติขอร้องมึงควรจะฟังพวกกูกันบ้าง
ก็ ยินดีที่ได้รู้จักได้เจอตัวสักที นะครับผม